สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เอาคลิปนี้ก็ได้รับภารกิจนะ ให้มาย้ายแมคโครนะครับ พอดีเสี่ยใหญ่ทักมานะครับ บอกให้มารับแมคโครให้หน่อยนะ เสี่ยพิทักษ์บุรีรัมย์นะครับ มารับคันนี้เลย เอาไปส่งสาขา 3 รุ่นอะไรเนี่ย โกเบ โกเบ 120 ขาย เอาไปขาย อ๋อ นี่นะครับ แอร์เย็นไหมเนี่ย แบตล่ะ แบตไม่มี เอาไปยังไงอะ ต้องไปหาแบตมาก่อน โอ้ สวยนะเนี่ย อันนี้ปั๊ม ปิดยังไงล่ะ ที่เขาปิดยังไงอะ เฮ้ย ไปเอาแบตมาไว้ ได้แล้ว ในที่สุดก็เอาขึ้นได้นะ โอ้โห ใช้เวลาพอสมควรครับ ซื้อน้ำมันมาเติมแล้วก็ ไม่ติดนะ ต้องยืมแจ็คของเทรลเลอร์มาใส่ครับ ยืมมาใส่ก็ไม่ติดอีก ไล่จน แล้วก็ไล่นะครับน้ำมัน มันตันนะ ไป ก็โอเคเดี๋ยวผมจะออกเดินทางแล้วนะครับ เนี่ย รัดโซ่รัดอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่รู้จะไปถึงกี่โมงนะน่าจะใช้เวลาหน่อยครับรถมัน วิ่งได้ช้าครับ โอเคเดินทาง ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้ว โอ้โห มาแบบทรหดมาก ถึงสาขา3นะครับของเสี่ยพิทักษ์บุรีรัมย์ รถเกี่ยว1 2อยู่ฝั่งโน้นอีกคันหนึ่ง แต่ที่จริงถ้ามาแบบถึงช่วงกลางวันนะ ยังไม่เย็นนะ เสี่ยแกก็จะให้พารีวิวรถด้วยนะ แต่พอดีผมมาถึงแบบ เย็นแล้วเนี่ย5 โมงกว่าครับ พอดีเทเลอร์เรา ความร้อนขึ้นนะ จอดพัก 2-3 รอบเลยครับ โอ้โหวันนี้ งานช้าง เอาใครสนใจคันนี้ก็รอติดตามนะ หน้าเฟซเสี่ยพิทักษ์โดยตรงเลยนะครับ อันนี้เราก็เอามาส่งถึงที่แล้ว โอ้มาอยู่นี่สตาร์ทแป๊บเดียวติดเลยครับ เมื่อเช้าเรามาในทั้งเคาะทั้งแยกโอ้โหกว่าจะติด สงสัยอยากลง เสียงก็นิ่มอยู่นะ
เอาลงข้างแล้ว
นั่นแหละ อันนี้เขามีราคาหรือยัง เขามีราคาหรือยัง
ยังไม่เลย พี่แอ๋แกยังไม่ได้บอกราคา เรื่อง
โอเค ตอนนี้ผมก็ส่งรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดินทางกลับแล้ว โอ้ เหนื่อยมากเลยทั้งวันเลยวันนี้ แมคโครเอาขึ้นก็ยากนะ แถมเทรลเลอร์ยังงอแงอีกครับวันนี้ กว่าจะมาถึงครับ ความร้อนขึ้นแบบตลอดทางเลยนะ เดี๋ยวต้องไปเช็คใหม่ครับ เช็คหาสาเหตุนะว่ามันเป็นที่อะไร น้ำแห้งแบบเติมแล้วก็ ไม่รู้มันหายไปไหนครับ ไม่มีรอยรั่วนะ แต่ไม่รู้น้ำมันหายไปไหน ก็เดี๋ยวกลับไปเช็คอีกทีครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ไปลุยงานเกี่ยวต่อครับ นะ นี่นะ เนี่ยผู้ร่วมชะตากรรมวันนี้ ไม่ได้แชมป์หายเหมือนเดิม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ